โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Car Parking กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำคอนเทนต์กันนะครับผมคือวันนี้ผมจะเอารถนะครับผมไปท้าแข่งเว้ยทุกคนแต่กติกาในการแข่งก็คือใครแพ้ต้องเสียรถให้กับคนชนะนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องเอารถแรงๆไปเว้ยทุกคนเอารถคันไหนไปดี เอารถตำรวจไปดีไหม <laughs> เฮ้ยผมเอารถตำรวจไปดีกว่า ดูซิว่าใครจะแข่งชนะตำรวจบ้างนะครับผม คันนี้ผมก็แต่งมา 925 แรงม้านะครับ เกียร์เกอร์อะไรนี่ไม่ได้แต่งนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะชนะเขาหรือเปล่านะครับผม ไปห้องออนไลน์กันนะครับ เดี๋ยวไปกันที่ด่านทะเลทรายเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าด่านทะเลทรายเนี่ยมันมีที่ให้ drag นะครับ แล้วก็มีคนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผม ไป let's go let's go บอกเลยใครแพ้จะต้องเสียรถนะครับ โอเคมาแล้วทุกคนอุ้ยคนเยอะว่าวันนี้ เสาร์อาทิตย์ด้วยทุกคน คนเยอะคนเยอะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มีใครอยากแข่งรถไหมครับ มีใครอยากแข่งรถไหมครับ ใครแพ้เสียรถครับ ใครแพ้เสียรถ มามามา <laughs> มา เอาผม เจอกับ SPD No 1นะฮะโอ้ยนี่สไปปะเนี่ย เจอกับ SPD นะครับผม ยามาตั้มเจอกับ SPD ว่ะ เอาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง ดูสิว่าใครจะชนะนะครับผมใครแพ้เสียรถนะครับ ใครแพ้เสียรถเขาถามว่าบั๊กไหม ไม่บั๊ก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 เย้ ใครแพ้เสียรถนะครับผม <laughs> มาครับผม มาครับผม เดี๋ยว burn ยางก่อนเลย เดี๋ยว burn ยางก่อนเลย มาครับ มาครับ burn ยางก่อน burn ยางก่อน เจอกับ SPD ว่ะ โอ้สุดยอด เจอกับคนดังนะเนี่ยนะ ช่องดังช่องดัง burn ยางก่อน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  burn ล้อหน้าด้วย burn ล้อหน้าด้วย เอาครับใครแพ้เสียรถนะครับผม มาครับมาครับ เปลี่ยนเป็น AWD ฮะ มาครับผม ถ้าเกิดผมแพ้ผมจะต้องเสียรถให้สไปซ์นะครับผม <laughs> มาครับ 3 2 1 ไป let's go จังหวะนี้จังหวะนี้อย่ามาตั้มอย่ามาตั้มอย่ามาตั้มไอ้เขียวไอ้เขียวอย่ามาตั้มอย่ามาตั้มแซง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 ได้ไหมแซงได้ไหมโอ้ยน้ำมันหมดน้ำมันหมด <laughs> โอ้ น้ำมันหมดก่อนโอ้แพ้นะครับผม โอ้ แพ้เลย <laughs> โอเค ผมจะต้องขายรถให้กับ SPD No 1 นะครับผม โอ้โห เดี๋ยว ไปเลยอ่ะเอารถให้ราคา1 บาทนะครับ ถูกต้องอ่ะ ขายเลยขายเลย <laughs> ดูสิเขาซื้อหรือยัง ดูสิเขาซื้อหรือยัง เอ้ยแพ้แล้วไปเอา รถใหม่ก่อนนะ แพ้แล้วไปเอารถใหม่ก่อนนะ <laughs> โอ้เอารถตำรวจไปเสียผมว่าโอ้อะไรวะเนี่ยเซ็งเลยครับนึกว่าจะชนะนะเมื่อกี้คือแบบเศษเสี้ยววินาทีครับน้ำมันแม่งหมดก่อน โอ้เกือบชนะแล้วเมื่อกี้นะ นิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยคันนี้ไปดีไหมทุกคนอุ้ยคันนี้รถ FC ให้มาไม่เอาไม่เอา คันนี้ดีกว่า เฮ้ยคันนี้รถอะไรวะเนี่ย โอ้คันนี้แรงคันนี้แรงไม่รู้ FC ให้มาหรือเปล่าคันนี้คันนี้เครื่องแรงว่ะไม่อยากเอาไปเดี๋ยวเสียดายเสียดาย เอาแลมโบดีกว่ามา แลมโบนี่เราแต่งเองนะครับผมเป็นแลมโบแท็กซี่นะครับแถมมีหวอตำรวจให้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าฟิวฟ้าวแน่นอนนะฮะอ้าวเฮ้ยผมไปกดอะไรวะเนี่ยผมไปกด World Sale อะทุกคนกดผิดต้องกด Start นะครับผมแล้วก็ออนไลน์ ไปด่านเดิมนี่แหละด่าน ทะเลทรายนี่แหละทุกคนเจอใครก็ท้าเลยนะครับผม ใครแพ้เสียรถครับบอกก่อนนะ เฮ้ยน้ำมันมีเต็มถังมา พร้อมลุยพร้อมลุย บอกเลยเราเอาแลมโบมาไม่มีวันแพ้แน่นอนนะครับผม เราต้องชนะแน่นอนนะเพราะว่ารถแลมโบนี่เครื่อง V12 นะครับผม แรงจัดประหลัดบอกนะฮะ ไป เราเจอใครเราท้าเลยนะครับผม ใครแพ้เสียรถนะฮะ บอกก่อนว่านี่ไม่มีการเตรียมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเจอใครก็ท้าเลยนะครับเอาเฮ้ยรถเป็นไรรถเป็นไรรถเป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ดอมรถบินไม่ได้ <laughs> โอ้โหสภาพรถ จะแข่งได้ไหมเนี่ย <laughs> แข่งเปล่าแข่งเปล่า นายแข่งรถกับเราเปล่า ใครแพ้เสียรถใครแพ้เสียรถ แข่งเปล่าแข่งเปล่า เอ้ย แข่งไหม ใครแพ้เสียรถสวัสดีครับใครอยากแข่งครับผมใครอยากแข่ง ใครแพ้เสียรถครับใครแพ้เสียรถใครอยากแข่งไหม บอกไปเลยแพ้ เสียรถ แพ้เสียรถนะครับผม มีใครอยากแข่งเปล่ามีใครอยากแข่งเปล่า แลมโบอยากแข่งแลมโบอยากแข่ง ใครแพ้เสียรถใครแพ้เสียรถ ใครแพ้เสียรถ เอาวะเอาวะมีไหมมีไหม มีไหมทุกคน ไม่มีใครทักกูเลย <laughs> ทำไมกลัวกันเหรอ นี่แลมโบแบบแลมโบกากๆเลยเนี่ยแลมโบแบบไม่ได้ step อะไรเลยเนี่ยแลมโบบ้านๆนะครับผมแข่งเปล่า แข่งเปล่าแข่งเปล่า พี่แข่งรถไหมพี่แข่งกันเปล่าใครแพ้เสียรถเฮ้ยมีคนท้าแล้วว่ะเจอกับ Player TM นะครับผม เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องมาเจอกับใครวะเจอกับ Honda EK9 นะครับผมเอาเรื่องครับผม <laughs> เฮ้ย burn ยางนิดนึง burn ยางนิดนึงเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ <laughs> มาครับ burn ก่อน burn ก่อนขอ burn นิดนึง พอดีพี่ชอบ burn นะครับพี่ชอบ burn หมี <laughs> เอา cancel เฉยเลยทำไงอะ โอ้ cancel ทำไมอะโอ้แข่งเปล่าแข่งเปล่าใครแพ้เสียรถ แข่งเปล่าครับใครแพ้เสียรถครับ ใครอยากแข่งท้าเลยครับผม มาว่ามีคนท้ามีคนท้าดากอนตรานะครับผมดากอนตราท้าเราแล้วเว้ยเอาเรื่องมา แลมโบเจอแลมโบว่ะ อูรุตเจออเวนทาดอร์ครับผม ใครแพ้เสียรถนะ ใครแพ้เสียรถนะครับบอกไว้ก่อน ผมอัดคลิปไปแล้วนะทุกคนถ้าแพ้แล้วไม่เสียรถนี่มีเคืองนะฮะ <laughs> มาครับผม เจอรถบัสแล้วกูหาไม่ออกเลยเนี่ย <laughs> โอเค burn ยาง burn ยาง มาพร้อมพร้อมพร้อม พร้อมลุยครับผม เจอกับ player ตาเนี่ยครับผมแล้วจะดากอนตรามั้งเฮ้ยออกตัวแล้วเหรอเฮ้ยออกตัวแล้ววะเฮ้ยทำไมไวจังเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างนี้เราก็ชนะสิเนี่ยโอ้โหไปครับผมอย่าไปอย่าไปอย่าเฮ้ยอะไรวะมึงมาแซงกูตรงนี้ได้ไงเนี่ยโอ้ โอ้แพ้เลยไม่ เจอกับดากอนตรานะครับผม โอ้ แพ้เลย <laughs> โอ้แพ้เลย <laughs> เดี๋ยวเอารถไปเดี๋ยวเอารถไป เจอกับดากอนตรานะครับผม ขายรถไปครับ1 บาท โอ้โหโคตรสวย <laughs> โอ้โหโคตรเซ็งเลย แลมโบแพ้ครับผม โอ้ยไม่คิดว่าจะแพ้นะเมื่อกี้เราออกตัวก่อนเลยนะทุกคนโอ้เสียดายเสียดายเดี๋ยวรอเขาซื้อรถก่อนเอ้ามันบอกว่า car not sale มันทำไมขึ้นว่า car not sale อะขายขาย ขายราคา1 บาทเอ้าขายขายขายเอ้าไม่ทำไมมันเขียนว่า car not sale วะ อุ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก ได้เลยได้เลยขอบคุณมาก แจ๋ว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  <laughs> <laughs> ไว้เจอ กันใหม่ <laughs> เอ้ยเกือบเสียรถแลมโบแล้วว่าเขาบอกว่าเขาไม่เอานะครับแต่ก้นตาเขาบอกว่าไม่อยากได้แลมโบกากๆอ่ะทุกคนนะ <laughs> นี่มีคนบอกไม่เอาด้วยนะครับแลมโบกากๆอย่างนี้ไม่ชอบนะครับผมเดี๋ยวเราเอาซูเปอร์ไปดีกว่าทุกคน ซูเปอร์คันนี้นี่เพิ่งจะ300กว่าแรงม้าเองนะครับไม่ดีไม่ดีผมต้องอัปเกรดเครื่องสักนิดนึงนะครับผมใส่เครื่อง V12 ไปเลยแล้วกันนะครับผมแล้วผมก็ไปยัดเทอร์โบ3ตัวนะครับ แล้วก็ยางแบบสปอร์ตนะครับผมเปลี่ยนท่อใหม่เปลี่ยนชิปใหม่เปลี่ยนเบรกใหม่เปลี่ยนเฟืองเกียร์ใหม่เปลี่ยนอินเตอร์ใหม่นะครับผมสุดยอดแน่นอนนะครับผมตอนนี้ก็900แรงม้า 1,800 นิวตันเมตรนะครับเราก็จะเอารถธรรมดาอย่างนี้ไปแข่งไว้ทุกคนเพราะว่า พอเวลาเสียรถมามันจะได้แบบ ไม่เสียใจอะทุกคนนะ <laughs> รถตำรวจผมปลิวไปแล้วนะครับ อ่ะไปกันที่ด่าน Desert กันเหมือนเดิมนะครับผมมาดูซิว่าเราจะไปท้าใครแข่งดีนะทุกคน ใครแพ้เสียรถนะครับผมบอกก่อนผมนี่ก็ไม่ได้ใช้ step อะไรมากมายนะครับก็คือแต่งรถแล้วก็ไปแข่งเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นโอกาสชนะนี่มีค่อนข้างน้อยนะครับผมเหมือนมาแจกรถให้คนดูมากกว่านะ <laughs> คอนเทนต์ในวันนี้คือเรามาเสียรถนะครับแต่ไม่แน่บางทีเราอาจจะชนะก็ได้นะครับผมอาจจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบว่าเราแซงได้อะไรเงี้ยนะ ชนะไปอะไรเงี้ยนะฮะทุกคนมีใครจะแข่งไหมครับแพ้เสียรถครับผมมีใครแข่งบ้างครับแพ้เสียรถครับ จัดไปครับจัดไป เจอกับ C นะครับผมโอ้เจอกับ C นะฮะ1,900แรงม้าโอ้ โอ้ย GTR รถสวยอะระวังเสียรถนะ นี่ ระวังเสียรถระวังเสียรถ เฮ้ยรถระเบิดไม่ได้ รถระเบิดไม่ได้เฉย เอ้ยเดี๋ยว ทำไมรถระเบิดไม่ได้เราปิด control เนี่ยเราปิด traction control เบิร์ยางก่อนเบิร์ยางก่อนเบิร์ยางก่อน อ๋อเบิร์ยางนิดนึงเบิร์ยางนิดนึง เจอรถ step 414แน่เลยผมว่า มาครับผม ซูเปอร์ปะทะ R34 3 2 1 let's go ไปไปจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ครับโอ้โหจังหวะนี้กระตุกกระตุกกระตุกเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> แพ้เลย โอ้วิ่ง9วิเอ้ยวิ่ง7วินะครับโคตรโคตรดี โอ้โหแพ้เลยแพ้เลย เมื่อกี้ชื่ออะไรวะเมื่อกี้เจอกับซีนะครับผมขายรถที่ซีไป1 บาท1 บาท1 บาท ขายไปขายไปขายไป Car not sell อีกแล้วอะทำไมเขาไม่เอาเหรอ ไม่มีใครเอารถเราเลยอะ <laughs> โอเคขายไปแล้วนะครับผม ขายไปแล้วขายไปแล้ว ซูเปอร์เราออกเร็วมากเลยว่ะเอ้าเดี๋ยว เมื่อกี้เราขายไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่มีคนซื้อ <laughs> ทำไมไม่ซื้อราคาทั้งบาทหนึ่งโอ้โห เอารถอะไรไปอีกเดียผมมีปอร์เช่ว่ะปอร์เช่คันนี้ FC ให้มาไม่เอาไม่เอา ผมไม่ค่อยมีรถอะไรแบบจริงๆกับเขาเท่าไหร่นะครับผม ค่อนข้างมีแบบว่า เดิมๆนะเดิมๆคันนี้ยัด V8 ไปเหรอเฮ้ยยัด V12 ไปเลยแรงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงก็ยังดีนะครับ ใส่ยางสปอร์ตอ๋อ ใส่ชิปใหม่ใส่ของทุกอย่างอย่างดีนะครับผมผมไม่อยากเอารถสเต็ปไปเพราะว่าเดี๋ยวไปชนะเขาไงเดี๋ยวจะหาว่าขี้โกงไงครับ ผมก็เลยเอารถแบบสเต็ปบ้านๆมานะครับผม อุ้ยมีคนเต็มไปหมดเลยว่ะ อู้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 คนเยอะคนเยอะ แข่งเปล่าแข่งเปล่าใครอยากแข่งป่ะครับแพ้เสียรถครับแพ้เสียรถใครอยากแข่งครับผมมาได้เลยท้าได้เลยครับแคมรี่สีขาว แพ้เสียรถครับผม แพ้เสียรถครับแพ้เสียรถ มึงพูดอะไรของมึงวะ <laughs> มาครับเจอกับอะไรวะเนี่ย เจอกับชื่อแปลกๆนะครับผมอ่านได้เป็นสควิดเกมนะครับผม เจอกับสควิดเกมมาทุกคน เฮ้ยยางผมไม่ burn แล้วทุกคน ผมแข่งแบบนี้แหละ เฮ้ยนายคนประเทศอะไรอ่ะ นายอยู่ประเทศอะไร โอ้มันจะใช้ตัวโตมันจะชี้ก็ตัดใจหวะ我这下我这西米西手，掌握西乡上我可夸，有激情我这这头。สรุปมันอยู่ประเทศอะไรวะ เฮ้ยสรุปเป็นคนไทยปะเนี่ย <laughs> มาแข่งกันใครแพ้เสียรถ มาครับมาครับ มาครับใครแพ้เสียรถครับผม มาเจอกับสควิดเกมครับ เราไม่มี burn ยางใดๆนี่ครับผม เราไม่มีการจูนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะมาครับเจอกับสควิดเกมครับที่ 2 1 let's go ไป จังหวะนี้เป็นไงครับเรายังนำอยู่เรายังนำอยู่โอ้โหโดนแซง <laughs> โอ้โดนแซงเลยครับผมสควิดเกมวิ่ง8วินะครับ โอ้รถแรงจังเลย โอ้โหเจอสควิดเกมไปครับผมเอาขาย 5 บาทเอา
ไม่ต้องเสียครับไม่ต้องเสียรถไม่ต้องเสียรถไม่ต้องเ
เอ้ยเจ๋งมากเจ๋งมากเจ๋งมากไปเราเอาคันอื่นมาต่อเอาคันอื่นมาต่อแหมสควิดเกมเขาบอกว่าไม่ต้องขายนะครับกูไม่เอาหรอก <laughs> จะเอาไปทำอะไรรถช้าขนาดนี้นะโอ้ไม่เฟี้ยวเลยไม่เฟี้ยวเลยเอาคันไหนบิ๊กเอา R32 ไปดีไหมคันนี้ FC ให้มาเหมือนกันนะครับผมก็ไม่อยากเอาไปขายนะทุกคน กลายเป็นซูเปอร์900 ม้านะครับผมบอกเลยว่า900 ม้าน่าจะวิ่งทันเขาอยู่นะครับมาเป็นซูเปอร์ดีกว่าไปด่านไฮเวย์บ้างดิเผื่อมีคนอยู่ด่านไฮเวย์เยอะนะครับผมเปลี่ยนด่านบ้างเดี๋ยวทุกคนเบื่อนะครับมาครับมาอยู่ด่านไฮเวย์กันแล้วครับผมแต่ว่าดูเหมือนคนเขาจะไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยพี่แข่งเปล่าแข่งเปล่า ใครอยากแข่งใครอยากแข่งค้ามาเลยแข่งเปล่าแข่งเปล่าแพ้เสียรถแพ้เสียรถ แข่งเปล่าวัยรุ่น แพ้เสียรถแพ้เสียรถ <laughs> ไม่มีใครกล้าแข่งเลยอะ ทำไมกันนะทำไมไม่มีใครกล้าแข่งกับผมเลยอะเดี๋ยวผมวิ่งไปฝั่งนู้นก่อน ไอ้ซูเปอร์ผมแรงอยู่นะทุกคน เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ สเต็ปผมก็ไม่มีอะไรครับผมสเต็ปผมนี่คือแบบไม่มีอะไรเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมวิ่งไปทางนู้นก่อนทางนู้นเหมือนมีคนอยู่เยอะ ไปท้าฝั่งนู้นแข่งดีกว่า ดูซิว่าจะมีใครแข่งกับผมหรือเปล่านะครับผม สเต็ป414อะไรที่ผมไม่มีนะ ผมมีแต่สเต็ปยามาตั้มนะครับผมไปไปไปยาวไปยาวไปแข่งว่าครับแข่งว่าครับมีใครอยากแข่งว่าครับ แพ้เสียรถครับแพ้เสียรถ อยู่ตรงปั๊มครับผมอยู่ตรงปั๊มแข่งว่าครับ แข่งว่าครับแพ้เสียรถครับผม <laughs> เอ้ยมีคนท้ากูแข่งจริงๆว่ะ เขาบอกว่า player please to please here to Thai นะครับผมเขาอยากแข่งนะฮะ มาดิครับ มาดิครับ3 กิโลก็ได้มา อ่ะ402 เมตรป่ะ มาครับผม เจอกับสเต็ป414ว่ะ <laughs> มาครับใครแพ้เสียรถครับผมที่ 2 1 ไป จังหวะนี้ครับเรายังนำอยู่ครับผม เรายังนำอยู่แล้วยังไงครับยังไงครับโอ้โหสเต็ป414ไปดูกันแล้ว <laughs> โอ้แล้วไม่มีรถแรงๆกับเขาเลยว่ะไม่มีรถแรงๆไปกินเขาเลยว่ะทุกคน โอ้โหสเต็ป414เขาวิ่งเร็วมากเลยอะ โอ้โหวันนี้เหมือนผมมาแจกรถมากกว่านะครับผม นะเน้นฮาครับคลิปนี้ไม่มีอะไร <laughs> อยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยเล่นกันยังไงนะครับผมเกมเนี้ย แบบว่ามีการท้ากันแบบแพ้เสียรถหรือเปล่านะครับผม โอ้โหรถแรงมากเลยนะครับ โอ้รถแรงมากเลยสุดยอดสุดยอดหลังติดเบาะกันเลยทีเดียว กูว่าไม่มีใครเอาแน่เลยดูแล้วอะ ไปครับ โอเคขายรถครับผม แพ้เสียรถเนี่ย เหมือนไปแจกรถเขาจริงๆว่ะกูเนี่ย <laughs> <laughs> ก็ใครมีรถแรงๆสเต็ปแรงๆก็เอามาให้ผมเล่นได้นะครับผม <laughs> ผมจะไม่เอาไปท้าเสียรถแน่นอนนะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปคอนเทนต์ฮาๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับบ๊ายบายครับ โยโย่ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิบิซึนิดา